ฟังเสด็จ
คนนำเรือเก่งมากเลย เก่งแบบ
พระเวสดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว ร่างพร้อมพวกคนละไกล แหนแหน เรือกระบวนต้น แก้ว เอ
โหดูขวางมาเลยอ่ะ
เปิดพริ้งพายทอง เฮ เฮ พระ เสด็จ โดย แดง แดง ทรง เรือ ต้น
ไหนจะก็พี่เขา
โหมีตักน้ำออก
ลบน้ำออกแล้ว
งาม เฉิด
เป็นการพายเรือที่สุดยอดมากเลยบอกเลย
เฮ
กระแสน้ำแรงมากอ่ะ
แก้ว
ยอดครับการพายเรือวันนี้
แก้ว
นี่ลำนั้นขวางมาเลยอ่ะ
ผ่าน
ดูในกล้องพี่ดิ
พายเอ่ยอ่อน หยับมือ พายเอ่ย อ่ จับ งาม
นู้นบางเรือลำเทียบเทียบท่าแล้วนะ
เอยนาวา
บางลำไม่ไหวไงสู้ลมไม่ไหว
แน่นเอ
บางลำสู้ลมไม่ไหว็อะ
ยเป น
ถ้าลำใหญ่อะสู้ลมไม่ไหวเลย
ล้วนเอยรูป สัตว์ ล้วน รูป สัตว์ แสน เอย
ผมได้วิดีโอโคตรสุดยอดเลยครับวันนี้
เอยเรือ ลิว
คนนำเรือเก่งมากเลย
คิว
เก่งแบบ
ทอง ตา เอย พร ลาน ครันเอยคลื่น
วันนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่ตักน้ำออกด้วยนะครับ
เรือครุฑ ยุด นาคิว ลิวลอยมา ผ่าผ่านพยอง